ทีนี้มาดูในส่วนของการใช้งานตัว Smart Key กันบ้างนะครับ สิ่งแรกเลยที่ผมอยากจะให้ดูก็คือเรื่องของการเปิดปิดสัญญาณตัวกุญแจ Smart Key นะครับทำการกดปุ่มตรงกลางนะครับค้างไว้ จะมีไฟสีแดงโชว์ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ถ้าโชว์ขึ้นมาในลักษณะขึ้นมานาน แสดงว่าเป็นการปิดสัญญาณกุญแจ Smart Key แต่ถ้าขึ้นมาแป๊บเดียวเหมือนกับการกระพริบเนี่ยแสดงว่าเป็นการเปิดสัญญาณกุญแจ Smart Key เจ้าตัวกุญแจ Smart Key เนี่ยสามารถใช้งานในการเปิดสวิตช์กุญแจหลักจากตัวรถเพื่อทำการสตาร์ทรถหรือเปิดเบาะเปิดฝาถังน้ำมันได้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่กดปุ่มและหมุนไปที่ on หากต้องการทำการสตาร์ทรถ หรือถ้าหากต้องการเปิดเบาะหรือเปิดฝาถังน้ำมันเนี่ยแค่หมุนปรับมาที่ตำแหน่ง Open ก็สามารถเปิดเบาะและเปิดฝาถังน้ำมันได้อย่างง่ายดายครับ การใช้งานนะครับ การจับสัญญาณจากตัวกุญแจ Smart Key กับตัวรถเนี่ยจะอยู่ภายในรัศมี 80 เซนติเมตร นอกจากฟังก์ชันที่ผมบอกไปข้างต้นนี้แล้วนะครับ ยังสามารถหาตำแหน่งของตัวรถได้อีกด้วยในระยะ 20 เมตร และอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะให้สังเกตเลยก็คือในเรื่องของฐานตัวกุญแจ Smart Key เนี่ยอ่อนหรือเปล่านะครับ ให้ทำการ กดปุ่มนะครับ กดปุ่มเปิดที่ตัวรถนะครับ ถ้ากุญแจ Smart Key อ่อน สัญลักษณ์ที่เรือนไมล์ที่เป็นรูปกุญแจจะกระพริบ ในทางกลับกันนะครับ ถ้าแบตเตอรี่รถจักรยานยนต์ของคุณอ่อนล่ะ จะเป็นยังไง เหมือนกันครับ กดที่ปุ่มกุญแจ Smart Key บางคนอาจจะตกใจ เอ้ย เป็นอะไรสัญญาณก็เปิดทำไมไม่ติด ให้มาสังเกตที่ตัวกุญแจ Smart Key อีกรอบหนึ่งนะครับ ว่ามีสัญญาณไฟสีแดงกระพริบหรือเปล่า เมื่อทำการกดปุ่ม Smart Key ที่ตัวรถไปแล้ว นั่นแสดงว่า แบตเตอรี่ที่รถจักรยานยนต์คุณอ่อนนั่นเอง และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญครับ ในกรณีที่เราทำกุญแจ Smart Key หาย เราจะทำยังไง ไม่ต้องกลัวครับ ที่สมุดคู่มือผู้ใช้จะมีกระดาษรหัสสัญญาณ Smart Key ให้นะครับ ให้นำรหัสนี้ไปที่ศูนย์บริการยามาฮ่าทุกแห่งเพื่อทำการซื้อกุญแจ แล้วก็จูนใหม่ แต่ถ้า หายทั้งสองอย่างล่ะ เราจะทำยังไง ตรงนี้แหละครับที่จะเป็นปัญหาที่จะทำให้คุณต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งชุด ก็จะทำให้ค่าใช้จ่ายสูงขึ้น ดังนั้นนะครับ เพื่อเป็นการป้องกัน กระดาษสัญญาณรหัส Smart Key เนี่ยควรเก็บไว้ให้ดี หรือจดไว้ที่ใดที่หนึ่งก็ได้ เพื่อป้องกันปัญหาตรงนี้ครับ และนี่ก็คือความอัจฉริยะของกุญแจ Smart Key เจ้า All New Yamaha NMAX 155 ที่สามารถควบคุมรถได้ทั้งคัน ดังนั้นผมก็อยากเตือนเพื่อนๆไว้ว่า อย่าทำกุญแจหายนะครับ
ฝากกดไลค์ Subscribe See First แล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วยในช่องของ Yamaha Society Thailand นะครับ